ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับมาเยี่ยมชมเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะตอนนี้ผมอยู่ที่มันสำปะหลังอายุ3 เดือนนะครับแล้วมาพบกับ ท่านเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับจะแนะนำยังไงวิธีการใช้ยังไงเขาถึงมันสำปะหลังถึงงามแบบนี้นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมนายยอดธงเถาวัลย์ เกษตรกรบ้านเขาพรมสุวรรณอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ
ครับดูแลยังไงครับทำไมมันสำปะหลังเงางามมาก
มันในงานนาครับอายุ3 เดือน
ครับเป็นพันธุ์อะไรครับ
ก็ 1,081ครับ
1081
ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไป4 รอบแล้วครับ
4 รอบเองนะครับ แล้วปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นครับ5
ใช้เยอะไหมครับ
ไร่ 4 กระสอบครับ
5 ไร่ 4 กระสอบนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใช้เพิ่มมากหรือว่าลดลงครับ
ลดลง
ลดลงประมาณกี่กระสอบ
ปกติใช้กระสอบหนึ่งครับ
กระสอบหนึ่ง
เพราะปกติใช้ไร่ละกระสอบครับรองพื้น
ครับ ตอนนี้ใส่ประมาณกี่ไร่ฮะตอนนี้
อันนี้5 ไร่ใส่4 กระสอบ
4 กระสอบนะลดไปแล้ว
รองพื้นก่อนปลูกครับ
ครับรองพื้นก่อนปลูกแล้วช่วงระยะเวลา1 เดือนฉีดกี่รอบครับ
1 เดือนฉีดปุ๋ย น้ำ2 รอบครับ
ปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ยตัวไหนครับ
ปุ๋ย น้ำลาวากับสารจับใบแมกมาครับ
ครับชุดนี้เลยนะฮะฉีดไปเดือนหนึ่งกี่รอบ
ครับชุดนี้เลย เดือนหนึ่ง2 รอบ
2 รอบเนาะ ตอนนี้3 เดือนก็กี่รอบ
ตอนนี้ฉีดไป5 รอบครับ
5 รอบเองนะครับถือว่าประหยัดไหม
ประหยัดครับ
คุ้มมากๆเลยเนาะ
ครับ
แล้วโรคต่างๆมีไหมโรคเพลี้ยโรค
มีครับมีครับหน้าแล้ง
เมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนมี
ทุกวันนี้ก็มีครับ เป็นบางเจ้าแต่ของผมไม่มีครับเพราะว่าฉ
อ๋อี
ดปุ๋ย ลาวากับสารจับใบแมกมาช่วยให้พืช
ครับ
ต้านโรค
ต้านโรคด้วยครับคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ฉีดสารจับใบไม่มากกับปุ๋ยน้ำลาวานะครับจะมีโรคมาคือโรคเพลี้ย
ครับ เพี้ยแป้ง
แป้งแล้วก็
ไรแดง
ไรแดงใบหงิกใบงอ
ครับ มันจะลงใบครับเพราะว่าหน้าแล้งเขาต้องการน้ำครับ
เนาะ ครับ
เพราะไม่มีระบบน้ำครับ
ครับ แต่สังเกตดูนะครับจะมีไร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาไม่ได้ใช้ของเราใช่ไหมแต่ว่าการเจริญเติบโตนี้สู้แปลงที่คุณใช้แมกมาลาวาไม่ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปแวะแอบถ่ายดูนะ
ได้
<laughs> โอเคอยากแนะนำเกษตรกรที่ใช้สารจับใบตัวเนี้ยฮะ แนะนำเลยครับ
ครับ แนะนำให้ใช้เลยครับสารจับใบแมกมากับ
ครับ
ปุ๋ยน้ำลาวาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ช่วยให้พืชโตเร็ว
ครับ
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ครับ
ครับ และทนโรคด้วยครับ
ครับ ทีนี้อยากมาดูหัวนะครับ3 เดือนนะครับจะมีหัวเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเรามาแหวกดูเนาะ
ครับ ครับ
มาแหวกดูนะ มาดู
มาดูครับมัน3 เดือน
3 เดือน โอ้โห
ปกติมันในนาหัวมันจะไม่ดกขนาดนี้ที่ผมปลูกทุกปี
เหรอ โอ้โหดกมากเลยนะเนี่ย
ครับปีนี้ถือว่า
3 เดือน
หัวดกครับ ยาวด้วย
โอ้ยาวด้วย อันนี้ใช้เวลากี่เดือนฮะถึงจะเก็บเกี่ยวครับ
มันระยะสั้นครับ
อ๋อระยะสั้น
ประมาณ 6 เดือน เพราะว่ามันในนาเราต้องหว่านข้าว
โอ้
เก็บเกี่ยวก่อนเข้าพรรษาครับ
โอ้โหดกมากเลยนะ ดูดิ
ยาวมากเลย นี่ขนาดไม่มีฝนนั่นเจอแล้งนี่ถ้ามีฝนจะดีกว่านี้
โอ้โห ครับ
ถ้าฝนตกมาเขาก็ใหญ่ ใหญ่ยาว
โอ้ไม่ผิดหวังจริงเนาะที่กล้าตัดสินใจนะไม่ใช้ตัวนี้นะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ครับ โอ้ประทับใจมากครับ
โอ้
ทุกปีมันจะมีแค่หัวสองหัวเองผมปลูกมาตั้งแต่แต่ก่อนไม่ได้ใช้
เหรอ ครับ
ปุ๋ยลาวากับสารจับใบแมกมาปีนี้มาใช้ครับ
โอ้
เพิ่งมาใช้ปีนี้ครับ
ครับขอบคุณมากเลยพี่ที่กล้าตัดสินใจนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
พี่ยอดธงนะครับที่ให้โอกาสได้มานะครับรีวิว
ครับขอบคุณครับ
นะครับมันสำปะหลังอายุ3 เดือนนะครับ
เกษตรกรใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
นะติดต่อพี่ได้เลยนะ
ครับ ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้เลยนะ
ครับ
เขาพรหมสุวรรณ
ผมบ้านอยู่ที่บ้านเขาพรมสุวรรณตำบลแซออำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เบอร์โทร 098-825-1599 ครับ ติดต่อได้ทุกเวลาครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ